โอ้อืดบัดนี้ย่อได้ปะ
Watermelon.
เฮ้ย
มาตึงไม่ถุงกูอีก
จักกิโลละนี่
เก่ากิโลกูละ
Den är
เก้ากิโลไป
กลัวน้อยๆยังล่ะ
เก้าโลกว่า โอ้ยหิวบ่ได้หรอกลูกมันนะ
Den är grön.
เออซื้อแบบที่บ้าน
Vi kan dela den
อะ
นะ
mamma.
Kan du säga tack så mycket Tinda?
ไปอ่ะ
Ada siapa dia?
Tack så mycket.
ตักสุมิเกนอีหลามาขอบคุณค่ะมาเด้อขอบคุณค่ะมาเด้อ
อ๋อ ขอบคุณค่ะยังไงลูก
ขอบคุณค่ะโอ้
Kan du säga på thailändska ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาหนัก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 ครูไปเอาเอาใส่ถุงแล้ว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เอ้ยดีใจดีใจเลยก็ดีใจมันได้บัก
ถุงเอาไปกินลงมือ
บักโม่ยายซื้อบักโม่ให้
เร็ว
อืม
ตั้งละใส่ถุง
นั่นน่ะใส่ถุงแล้วๆเออ
Watermelon. Den är mitt på watermelon.
เออ ดินวัดเตินมาล้วนนั่นล่ะ
Den är röd.
ของหนูอะลูกของหนู เออ
เอาไปเอาถือไป
เออเหี่ยวได้ป่ะบัดเนี่ย
เอาไป
เออเออ
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยเก่ากิโลอีหลานเหี่ยวอะไรดอกลูก
เนี่ยกูได้ตัวกูเนี่ย
บานเนี่ย
มัน watermelon ค่ะ
เนี่ยให้ว่าเป็นบอลลูน
เออ